เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาไปดู เอ ไอ ลบข้อความออกจากคลิปวิดีโอเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีวิธีการทำอย่างไร ในการลบข้อความออกจากวิดีโอผมจะใช้เว็บ ai-oneedits นะครับ ขั้นตอนแรกเข้ามาที่ เอ ไอ แก้ไขนะครับ จากนั้นเข้ามาที่แก้ไขวิดีโอขั้นสูงแค่คลิกเดียว ขั้นตอนต่อไปกดไอคอนด้านล่างขวามือ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าตั้งค่านะครับ ผมจะเปิดเพียงลบข้อความในวิดีโออย่างเดียวนะครับ แล้วผมก็จะเลือกคุณภาพวิดีโอสูงสุดเลย ขั้นตอนต่อไปเลือกวิดีโอในเครื่องของเรา และกดที่แกลเลอรี่ จากนั้นกดที่คลังรูปภาพ จากนั้นนะครับเมื่อเด้งขึ้นมาคลังรูปภาพแล้วเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการ ขั้นตอนต่อไปกดยืนยันการปรับแต่ง ขั้นตอนสุดท้ายกดตกลงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็รอระบบทำการปรับแต่งวิดีโอให้เราสักครู่ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับแสดงว่าปรับแต่งสำเร็จแล้วเราสามารถเข้าไปดูวิดีโอได้เลย กดที่วิดีโอได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับวิดีโอไม่มีภาษาจีนแล้วนะครับสุดยอดไปเลยนะครับ
สุดยอด
ระบบ เอ ไอทำให้สินค้าดูไม่รกนะครับ
ทำ
เราสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นระบบ iOS จะต้องมากดดาวน์โหลดด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ และกดเปิดตรงนี้อีกครั้งนะครับ และระบบจะเด้งให้เรากดเปิดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่ครับวิดีโอของเราก็มาแล้วนะครับ ให้เรากดที่วิดีโอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วให้เรามากดบันทึกลงในเครื่องของเราเลย เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่ไม่รกด้วยตัวอักษรอีกแล้ว เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำไปโพสต์ขายสินค้าของเราได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ